คล้ายๆว่าเป็ดไอ้นี่นะนะโอ้เป็ดเทศได้อยู่
เป็ดไม่ใช่เป็ดเทศ
เอาเป็ดปักกิ่ง
เป็ดเชอรี่ เป็ดเชอรี่
อ๋อ
เป็ดขายเป็ดย่างอยู่แล้ว ขายข้าวหน้าเป็ด
เจ๊เพนนะคะ ขายข้าวหน้าเป็ดนะคะ
เนี่ย
นะนะกินร่วมกับเพื่อนได้
วันนี้
เนี่ย
วันนี้เอาเป็ดมาจากกรุงเทพ
จ้า
เพิ่งมาถึงใช่ไหมคะเพิ่งมาถึงนะ
เอามา จ้าเพิ่งมาถึง
จ้ะ
อันนี้กินกันเช้านี่
ครับ
นี่สับมาต่างหาก
ดูยูทูบเบอร์คนใหม่หน่อยโน่นโน่นหลังหลัง
แล้วก็ มีน้ำแยกมาต่างหากไว้กินตอนเช้านะ
รูปหล่อเลย
อันนี้คุณเป็นครอบครัวได้เนาะ
กดไลค์ให้แล้ว
ได้เลยได้
เป็ดนี่เนาะ
ลุง กดให้หน่อย
เลย
กดให้หน่อย Good morning
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยเป็ดเนี่ยเดี๋ยวหนูจะสับ
morning ครับคุณโตลมหนาวให้ไม่กิน
ถ้าลุงมน หุงข้าวได้หนูก็จะสับแร่เลี้ยงคนเนี่ยมันจะได้นะ
ครับได้ได้
เพราะว่า
ทำเป็นข้าวกล่องใช่ไหมคะ
หนูหนูเอามีดมาของมาเตรียมพร้อมแล้ว
ครับ
อ๋อ
เนี่ยกล่องมาเรียบร้อย แค่ไม่ใช่
กล่องเลย
ถ้าสมมุติว่าสับอย่างเดียวเนี่ย
อืมก็เลี้ยงผัดเป็นจาน
เป็นจานน่ะไม่พอหรอก
ใช
อันนี้มัน
่
เป็นข้าวนะ
สุกแล้วมันมันสุกแล้วเนาะมันสุกแล้วเนาะ
แล้ว สุกแล้วค่ะ แค่แค่ เอาเข้านั้นแข็งหน่อย
ก็สับสับใส่ถาดมันก็บุฟเฟ่ต์
อ่า
อืม
เขาสวยมาก็หยิบตัก
ไม่ใช่หนูจะสับ
เอาห่อนไปเอาอันนั้น
ไม่หนูจะสับแร่เหมือนขายไง
อ่า
สับแบบนั้นอะแล้วโปะข้าว ให้คนเป็นกล่องนะง่ายเลยใช่
แล้วก็ทำเป็นกล่องเป็นกล่องไปเลยแจกเป็นกล่องเป็นชุด
ก็เวลาคนมาก็
ใช่ใช่
ตักใส่กล่องแล้วก็ใส่เป็ดเข้าไปเนาะพี่เนาะจะได้ดู
ใช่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  มันจะได้เยอะไม่งั้นไม่ไม่พอ
ใช่ มันจะได้ทั่วถึงเนาะ
ใช่เพราะนี่มาสิบตัวพออยู่แล้ว
อืม อืม
เอาตัวตกสามกิโลเนี่ยตัวใหญ่
เอา เราจะสับตรงไหนโต๊ะนี้ไหม
เอา ไหนก็ได้
นี่ก็ได้นี่
จ้าหนูมีมีด
ครับ
ค่าเพิ่มเตรียมพร้อมหมดอะ
ครับ
พรุ่งนี้เนาะมาสับพรุ่งนี้แต่ตอนนี้
จ้ะ จ้ะ จ้ะแต่ให้อัดน้ำแข็งก่อนต้องอัดน้ำแข็ง ไม่อัดน้ำแข็งก็
รถน้ำแข็งมาเฮาเลยนะเลยเอาไว้ที่เรือน้ำแข็งน่ะ
มีตู้เย็นความเย็นพอไหม
นี่ตู้น้ำแข็งนะดิ
เออ
ตู้น้ำแข็ง
เอาลงแล้วเนาะแน่เฮาก็เอาลงห้านละจ้ะ
เอาตู้น้ำแข็งดีกว่า
เป็ดมันจะได้ไม่ไม่มีปัญหา
เอาไปลงตู้น้ำแข็งเลย
เอาไว้ขึ้นบ้านใหม่พรุ่ง
ไป
เอาป่ะ
นี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
อันนี้กินได้เลยเนี่ย อันนี้สับไปเรียบร้อยแล้ว มีน้ำแยกเรียบร้อยข้าว
เมนูเช้า
ข้าวมี
เมนูเช้า
ข้าวมีให้แล้ว
ข้าว
เมนูเช้านี้พร้อมข้าว
เมื่อวานนี้ไง
พร้อมข้าวสวย
อ่า อ่าน้ำน้ำนี่มีมีให้
ลุงกินเอาข้าว
ครับโอเคนะครับลุงพล
จริงๆลุง
เอาข้าวให้ลุงทินเป็ดให้ให้แต่เป็ดนี่ให้สุดหล่อครับครับ
เอาเป็ด
นี่นี่น้ำ
กินเอา
ปิงปิงอะไร
ราด
ข้าวขาดข้าวไม่ได้ลุงกินนะ
นะครับผม
แล้วเอาเอาลงเอาลงถังแล้วเฮา
ปิงปิงคณะพลนะครับ
นี่น้ำ
ดู
ไปดู
ราด
ด้วยครับ
ถังไว้
ลุงถิ่นคะ
ลุงพลรักลุงทินขนาดไหนครับ
ลุงถิ่นได้ข้าวนะคะ
โอเคพูดเล่นกันนะ
กลัวหิวข้าว
ร้อยหิวข้าว
เป็ดถือไปถ้าไม่มีข้าวเดี๋ยวก็เดินหาข้าว
โอเคเข้าใจเนี่ย
เอ้าจริงนะ มีเป็ดต้องถามหาข้าวนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้ามีข้าวแล้วถ้ามีข้าวแล้วคะกินกับอะไรคะ
ข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหน ถ้ามีข้าวกินอะไรก็ได้
โอเคโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ โอ้เยี่ยมเยี่ยม
เลยก็ได้เปลี่ยน
ใช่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 
นี่มามัดเต็มเลยเนี่ย เนี่ยเอาปักนั่นเลย
ไหนคนชื่อปานน่ะ
นี่ค่ะ
นี่
นี่ไง นี่มานี่
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
รออยู่
อ๋อ
ปาน
ค่ะดีค่ะ
ไปไปเอาของฝาก
นี่นี่
ไปเอาของฝากเลยพี่เขาฝากให้
ที่ติดต่อได้
ตามนี่นะโอ
ให้พูดกิน
อ่า
้
ค่ะ
เลยเด้อ
ติด
ขอบพระคุณ
ที่
มี
ค่ะ
ติดต่อลุง
มีมีฝากมา
หนูหนูขอ
พล
ให้
ข้าวหน่อยนะคะบ่าวทินหนูขอข้าวหน่อยนะ
ติดต่อ ต่อที่เรา
อ่าได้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 โอเค
ข้าวเป็ด
กินด้วยกัน
มาถือ
มา
เนาะ
ข้าว
ไหนเยอะไหมให้พูดกินเลยเด้อ
ค่ะ ให้กินค่ะ กินด้วยกันกินตอนเที่ยงเนาะ
ตอนเช้าค่ะ
โอ้ย
ตอนเช้าเดี๋ยวกิน
ตอนเช้า
เสร็จแล้ว
แล้วเนาะ
เช้านี้เช้านี้
เดี๋ยวพากัน
โอเคนะคะนี้
กลับกลับหมด
มากินด้วยกันนะคะอร่
แล้วนะจริงๆ
อ่ะแล้ว นี่ก็
เช้าเลย
นี่ก็เอ
ลุงพลครับอันนี้เอาพ่อก่อน
เอฟซี
นะ
FC บอกว่ากินเป็ดแล้วก็กลับกลับ
ครับสมควรแล้วครับครับ
ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไปอุ่นนะ
กลับกลับ
ไม่กลับวันนี้เลยค่ะ
เป็ดอะ
ไม่กลับเลย
อุ่นน้ำร้อนๆราดได้เลย
ครับ
โอเค
มันจะอร่อย อุ่นน้ำร้อนๆราดอร่อย
ขยันไลฟ์แบบครับอีสานข้าเมือง
ย่าย่าย่าทำให้ปู่จานหนึ่งนะปู่ชอบแล้วนั่นปู่นั่งอยู่
โอ้ยเราคัดเรากินไม่ได้เป็ดเรา
ฮะ
อ่าโอ
คัด
กินบ่ได้บ่
เคเอ
เออเราไม่กินเราคัด
เอามื่อละซื้อมาให้บ่ได้กินที่สะ
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ไม่ได้กินเราคัดเรา
ท่านเอ้ย
โอ
คลั่ม
้
เจ้าภาพที่เอาเป็ดมาร่วมทำบุญกับลุงพล
ย
คลั่มกิน
นะครับ
แล้ว
กินกินใกล้
วันวันนี้ก็จะ
คนจีนมา
ได้
เทพื้นตรงนี้ให้เสร็จ
ใช่ดีแล้วค่ะที่เขา
อ๋อเทเทต่อจากตรงนี้
ทำให้ชาวบ้านได้
เราปิด
จะสั่งมาห้าคิวเท
ใช่ครับ
ไปนะแอดไปใส่อีก
น่าน่าน่าจะเยอะนะครับหลายหลายหลายกำลังแฟนคุณ
งานเขาบอกแล้ว
ก็
จะยกไปช่วย
เห็นว่าจะไป
อันนี้
เอาไง
ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ว่ากำลังคุยกันเรื่องเป็ดอยู่เนี่ย
เทปูนเลยพี่ครับ
นะ
ไม่นี่
ว่าเป็ดดิกินยัง
เทปูนข้างหน้าเลยบ่
ครับ
ไงแบบไหน กินกับเพื่อนได้ไหมกินกับครอบครัวได้ไหม
เมื่อ
วันนี้งานเบาแล้ววันนี้นะ
อ๋อ
FC เขาคุยกันอ่าพี่พี่แชร์หน่อย
นะปูนนะงานเบา ปูนนะงานเบาลง
หนูขายข้าวหน้าเป็ด
หวังงานหนัก
ขายเป็ดย่างขายข้าวหน้าเป็ด
ไม่มีคนสู้
อ่า
หวังงานเบา
ขายข้าวหน้าเป็ดเป็ดย่างอ่ะ
งานเบาไว้ก่อนนะ
หนักสุดแล้วนี่น่ะ
ค่ะ
คือ
ที่ไหนคะร้านอยู่ไหน
มันปูนนี่หนักสุดแล้ว
เทิดไทยสี่เจ็ด
เทิดไทยสี่
ได้ไทยสี่
กรุงเทพ
ของ
เจ็ด
ใกล้ๆวัดปากน้ำภาษีเจริญ
มีน้ำหนัก ถือว่าหนักสุดแล้ว
เอาเล่าให้
เธอ
อ๋อ
ฟังหน่อยครับ
ไทยวัด
ค่ะ
ถ้ากินเป็ดนี่เป็นยังไงอ่ะเพราะว่า
ไอ้
อร่อย
FC
หลังคาก็เรียก
สิคะ
ไม่
ชั้นสูงเป็นพัน
FC
อย่า
กว่า
เขาบอกว่ามัน
กลัวค่ะ
มันกินกับเพื่อนกินกับครอบครัวอะไรเนี่ย
เป็ด เป็ด ใช่เป็ดหนูเนี่ย
ทำเป็น
กิน
เป็ดหนูเนี่ย
ซุ้มอาหารใช่ใช่ครับ
โอ้สำราญเลย
เป็ดที่มียี่ห้อว่า
จำบ่ได้เฮ็ดประจำมันก็บ่ชิน
ว่าอร่อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
บ่ได้กินไปแล้ว
สู้ได้นะจ๊ะ
สู้ได้นะคะ
โอ้
ครับผม
ด้าน
แต่ว่าอร่อย
อันนี้ อันนี้คือคน
บ้านลุงแก
ทั่วไปบ้านนอกเขาจะถือว่า
โอเค
ถ้ากินเป็ดด้วยกันอาจจะทะเลาะกัน
เขาบอก
อันนี้เรื่องจริงไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็ดเนี่ย ถ้าสมมติเรามาทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ย จะทำให้คนมีคนทำเป็ดนี่คือคนรวยนะ
ค่ะ ใช่ เพราะตัวหนึ่งก็หลายร้อยมา
เข้าใจปะเอาเป็ดเนี่ยมาขึ้นขึ้น
อันนั้นคนจีน
ทำบุญบ้านทำอะไรเนี่ยคือคนรวยนะ
แต่ถ้าคนไทยแต่ถ้าคนไทยเอามาเลี้ยงแขกเอามาเลี้ยง
ใช่ครับ
คนรวยถึงจะทำบุญนะเป็ด
เที่ยวเนี่ยบ่ได้มันต้อง
แม่นบ่
คนจีนเขา
เพราะว่าเป็ดเนี่ยมันจะแพงคนจีนเนี่ยก็จะ
เป็นมาลง
โอ
ขึ้น
อี
้
เลยต้อง
สาน
นี่
มีเป็ด
เชิญ
เอาเป็ดมาเลี้ยง
FC บอกว่านี่ โบราณเขาถือว่าเป็นสิ่งที่ดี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 เลยครับบอก
ใช่ครับ
ใช่เป็ดเนี่ย
อ๋อ
ถ้าขึ้นโต๊ะขึ้นอะไรเนี่ยคือหรูเลยนะ
เป็นราคาแพง
ครับ
ราคา
ครับ
เราก็เลยแบบมามาแสดงความยินดีกับลุงพลไง
ค่ะ
เราเอาเป็ดมาเพราะมาด้วยใจเพราะเราจริง
ใช่ครับคนจีนได้ครับ
ๆเนี่ย เราขายเป็ดเรา มันโออยู่แล้วของเราอะ
เมื่อเมื่อคืนนี้พี่มากี่โมงคะ ขึ้นรถกี่โมง
สามทุ่มแล้ว
สามทุ่ม
สามทุ่ม
เอ้ยสะไม่ใช่ขึ้นสามโมงเย็น
คนจีนไม่ถือเพราะมันแพง
สามโมงเย็นเพิ่งมาถึงเนาะพี่
เออ
คืน
เนาะ
จ้ะ
จะว่า
เพิ่งมาถึง
เราข้าว
เพิ่งมาถึงโอ้นานหลายชั่วโมงเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
พี่ก็
มาด้วยใจ
เยี่ยมนะคะ มาด้วยใจค่ะ
มาด้วยใจ
สุดยอดครับ
จริงๆ มาด้วยใจว่าดูลุงพลตั้งแต
ไม่ไม่ได้มาด้วยรถเนาะ
่ ฮะ
ไม่ได้มารถตู้เนาะเมื่อเช้าเนาะ
โอ้ยนี่ก็ทำด้วยใจนะก็มาด้วยใจด้วย
หาช่องน้องพัดไม่เจอน้องพัดคุยดี
เอ้ยเมื่อเช้า
มา
มากเลย
เห็นนั่งรถตู้มา
น้องสาวห้าวเนี่ยไม่ไหวแล้วสงสัยต้องเอาไปขังไว้ก่อนแล้วจะแซงแม่
มาเลย
เอ่อฝากร้านด้วยนะ
บาวที
ไปร้องไห้ไป
คะสาวพัดกกอกค่ะ
เนอะสาวพัด
เอามารถตู้
เขียนว่าสาวพัดแล้วก็ว่ากกอก
เนี่ยดูลุงพลไปแล้วดูไปร้องไห้ไปแล้ว
ใช่ค่ะพ่อ
เออ
เล่า
ภาษาไทย
สำเภาไม่หันอากาศทหาร
อยากมาเห็นตัวจริงลุงพลเป็น
ลุงนี่มารถ
รอเรือ
ไงคะ
อะไรครับ
ค่ะ
มา
ครับผม
เรียบร้อย
อะไร
อะไรนะ
ลุงจิมมี่มารถอะไรครับ
มามาเจอเจ็บ
มารถรถเก๋ง
จริงค่ะเมื่อกี้คอมเมน
ไหนครับ
ยังไงนะไง
ต์จริงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแป๊กแล้ว
ไม่ใช่น้องเรานี่จะได้ได้ได้โอเค
กลิ้งกลิ้งกลิ้ง อาหารเหลาเขาเรียกเนาะอาหารเหลา
เดี๋ยวถ้ายกไปไว้ไปไว้ไหนคะนี่
นี่ถ้าผมไป
สวัสดีครับนเรศครับขอบคุณมาก
เอาใส่ตู้น้ำแข็ง
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
แช่
ขอบคุณเจ๊เพนมาก ๆค่
จ้า
ครับผม.
ะ